สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องเทอร์โบที่บ้านสวนนะครับ
มัน
วันนี้เทอร์โบจะพามาชมธงชาติ ธงพระราชินี
เฮ้ยอันนี้
ธงธรรมจักร
ธงพระราชินีอยู่ข้างใน
ธงพระราชินีอยู่ข้างใน
อันนี้ธงสพ
ธงสพ
ธงชาติไทย
ธงชาติไทย
ธงในหลวง
แล้วก็
ธงพระราชินี
ครับ
สุทธิยาธง
อันนี้ ธงธรรมจักร อันนี้เทอร์โบประดับไว้ที่บ้านสวนนะครับ
เมื่อก่อนจะประดับสี่ผืน
ตอนนี้มีกี่ผืนแล้ว
นับก่อน1 2 3 4 5 6 7 ผืน
7 ผืน พาเข้าไปชมในบ้านหน่อยได้ไหมครับ
ได้จ้า
พาชมสวนหน่อย
แต่ทางเดินอาจเข้ายากนิดนึง เพราะว่าวันนี้ฝนตก
ครับผม ข้างในมีอะไรบ้างเนาะสวน
มีเสาธงมีกังหัน แล้วก็เสาธงข้างใน แล้วก็เสา
ครับผม
แล้วก็รถ
แล้วก็รถ เอาแค่นี้ก่อนเนาะ
เพราะว่าวันนี้นั้นจะเป็นวันกลับบ้านแล้ว
ครับผม